ศัตรูกลายมาเป็นมิตร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หลังการกู้อิสรภาพของเกาหลี คุณพ่อมูนถูกจับขณะเผยแพร่ศาสนาในเกาหลีเหนือ ตำรวจกล่าวหาว่าเขาเป็นสายลับของประธานาธิบดี ลีซึงมันของเกาหลีใต้ และกักขังท่านไว้ในค่ายกักกันแดดงในกรุงเปียงยาง ผู้คุมได้ทำทรมานท่านอย่างหนัก และโยนร่างของท่าน ที่พวกเขาคิดว่าเป็นศพออกไปบนหิมะ สมาชิกของท่านพบท่าน และเริ่มเตรียมจัดพิธีศพด้วยความเศร้าโศก แน่นอนคุณพ่อมูนไม่ได้เสียชีวิต ท่านยังคงมีชีวิตและด้วยคำอธิษฐานของพวกเขา และยาสมุนไพรท่านก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ หนึ่งปีต่อมา คุณพ่อมูนถูกจับอีกครั้ง และถูกจองจำในค่ายกักกันแรงงานพิเศษฮึงนำ ภายใต้การบังคับใช้แรงงานที่โรงงานปุ๋ยไนโตรเจนฮึงนำที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ท่านต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสุดจะพรรณนาเป็นเวลาสองปีแปดเดือน มันเป็นสภาพแวดล้อมที่นักโทษส่วนใหญ่จะเสียชีวิต จากภาวะทุพโภชนาการและร่างกายอ่อนเพลียภายในเวลาหกเดือน ขณะที่เหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้น แม่และคุณยายของฉันก็ถูกตำรวจคอมมิวนิสต์คุมขัง เนื่องจากความเชื่อและการปฏิบัติกิจทางศาสนาของเราด้วยเช่นกัน พวกเขาได้รับการปล่อยตัวหลังจากได้รับความยากลำบากมาก ฉันได้เล่าถึงการพลัดพรากจากครอบครัวของเรา การหลบหนีของเราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยความช่วยเหลือของคุณน้าของฉัน และการเดินทางอันยากลำบากของเราเพื่อไปทางตอนใต้แล้ว ในช่วงหลายทศวรรษต่อมา รัฐบาลเกาหลีเหนือยังคงปฏิบัติต่อเราในฐานะศัตรู ฉันและสามีได้ดำเนินการเคลื่อนไหว ชัยชนะเหนือลัทธิคอมมิวนิสต์ออกไปทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง และเราได้รับข่าวว่า คิมอิลซองผู้นำเกาหลีเหนือ ต้องการลอบสังหารเรา สมาชิกของเราได้สร้างเงื่อนไขอดอาหารเป็นเวลาเจ็ดวัน และอธิษฐานในที่ฝั่งตรงข้ามกับองค์การสหประชาชาติ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในสถานการณ์เลวร้ายที่ผู้หญิงญี่ปุ่นถูกจับในเกาหลีเหนือ ในเดือนมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากการล่มสลายของไซ่ง่อนไม่นาน เราได้จัดงานรณรงค์ระดับโลกเพื่ออิสรภาพของเกาหลี ซึ่งนำผู้คนกว่า หนึ่งล้านสองแสน คนมาที่โยฮีโดพลาซ่าในกรุงโซล เพื่อยืนหยัดอย่างเข้มแข็งในการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยปราศจากทั้งความหวาดกลัวและความโกรธเคือง ฉันและสามี อธิษฐานเพื่อการปรองดองระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด เราไม่ได้เพียงแค่รับผิดชอบต่อการแบ่งแยกของคาบสมุทรเกาหลี แต่เรารับผิดชอบต่อการรวมเป็นหนึ่งกันอีกครั้งอย่างสันติของคาบสมุทรเกาหลีด้วย เรารู้สึกอยู่เสมอว่าการยุติความขัดแย้งบนคาบสมุทรเกาหลี จะทำให้โลกกลับคืนสู่สันติภาพ ดังนั้น หลังจากกลับจากการพบกับประธานาธิบดีมิคาอิล กอร์บาชอฟของสหภาพโซเวียต เราตัดสินใจว่าจะต้องพบกับประธานคิมอิลซองแห่งเกาหลีเหนือ เราตั้งเป้าหมายว่าจะต้องทำสิ่งนี้ภายในสิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีที่ฉันและสามีไม่สามารถเดินทางกลับสู่บ้านเกิดได้ ตลอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เราได้สอนหลักการของเราในทุกมุมโลก แต่เราไม่สามารถไปที่เกาหลีเหนือ แม้ว่าจะใช้เวลาบินเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นจากกรุงโซล มันเป็นเช่นเดียวกันสำหรับชาวเกาหลีพลัดถิ่นทุกคนที่ต้องลงเอยโดยการอยู่ทางตอนใต้หลังสงครามเกาหลี ไม่มีสิ่งใดสามารถบรรเทาความโหยหา และความปวดร้าวอันเป็นผลมาจากการไม่สามารถไปเยี่ยมบ้านเกิดของเขาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบ้านเกิดนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม อย่างไรก็ตามเหตุผลที่สามีและฉันต้องการไปเกาหลีเหนือ ไม่ใช่เพื่อไปเยี่ยมบ้านเกิดและญาติพี่น้องของเรา ถึงแม้ว่าเราจะคิดถึงพวกเขาอย่างสุดซึ้งเพียงไรก็ตาม ในความเป็นจริงแล้ว จากประสบการณ์ในทางเหนือที่เราเคยผ่านมา จะทำให้คนส่วนใหญ่ไม่อยากเหยียบย่างเท้าเข้าไปที่นั่นอีกเลย การตัดสินใจอันแน่วแน่ที่เราจะไปเกาหลีเหนือดูเหมือนกับเป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้ เกาหลีเหนือแม้กระทั่งไม่อนุญาตให้กลุ่มนักข่าวจากตะวันตกเข้าไปด้วยซ้ำ แต่เราอธิษฐานอย่างจริงใจอย่างต่อเนื่อง ถึงการให้อภัยและการปรองดองกันอีกครั้ง และขอให้สมาชิกของเราไปสู่เกาหลีเหนือในหนทางใด ก็ตามที่เป็นไปได้ ด้วยความหวังว่า พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้หนทางทั้งที่เหมือนกับไร้หนทาง คำตอบสนองต่อการอธิษฐานของเรา ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ผู้ส่งสารคนหนึ่งนำจดหมายเชิญปิดผนึกมาให้เรา เราเปิดจดหมายฉบับนั้นในที่ส่วนตัว จดหมายส่งถึงเราโดยตรงระบุว่า ประธานคิมอินซองเชิญเราไปเยือนเกาหลีเหนือ เราเก็บเสื้อผ้าและเดินทางไปยังศูนย์อบรมของโบสถ์ของเราในฮาวาย โดยไม่ได้บอกที่หมายที่เราจะไปให้สมาชิกรู้ ครอบครัวและเจ้าหน้าที่ส่วนตัวของเราเองก็รู้สึกสงสัยที่ฮาวายอากาศอบอุ่น พวกเขากล่าว แต่ท่านกำลังจัดเตรียมเสื้อผ้าสำหรับฤดูหนาว เมื่อมาถึงฮาวาย ฉันและสามีพักที่สถานที่จัดการอบรม และจดจ่อจิตใจของเราในการอธิษฐาน ก่อนที่จะย่างก้าวเข้าไปในเกาหลีเหนือ เราต้องแก้ไขความรู้สึกเจ็บปวดที่เป็นปมในใจของเรา เราต้องให้อภัยคิมอินซองที่ระบบการปกครองของเขาทำร้ายประเทศชาติและโลก และไม่เพียงแค่นั้น รวมถึงเรื่องครอบครัวของเราและตัวเราเองด้วย ถ้าเราเพียงคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราเท่านั้น เราไม่สามารถให้อภัยเขาได้ มีเพียงในฐานะของพ่อแม่ของเขาเท่านั้น และด้วยเพียงหัวใจของแม่ของเขาเท่านั้น ที่ฉันจะสามารถให้อภัยเขาได้ เพื่อช่วยลูกชายของเธอที่ถูกพิพากษาตัดสินประหารชีวิต แม่ก็จะพยายามหาหนทางเปลี่ยนกฎหมายของประเทศของเธอ หัวใจของแม่เป็นเช่นนั้น ด้วยหัวใจเช่นนั้น ฉันได้ปฏิญาณว่าจะให้อภัยศัตรูของฉัน ฉันไม่ได้อธิษฐานเพื่อขอให้เรากลับจากเกาหลีเหนืออย่างปลอดภัย เวลานั้นเป็นชั่วโมงที่จริงจังที่เราได้ถวายการอธิษฐานอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด เช่นเดียวกับที่โยชูวาได้เดินวนรอบเมืองเยริโคเจ็ดรอบ เราก็ได้เดินทางรอบเกาะใหญ่ของฮาวายครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อถวายคำมั่นสัญญาที่จริงใจอย่างที่สุดต่อเบื้องหน้าสวรรค์ หลังจากที่เราได้สลายความเจ็บปวดที่ฝังอยู่ทั้งหมด สามีและฉันจึงแจ้งให้ผู้ที่จำเป็นทราบว่าเรากำลังเดินทางไปเกาหลีเหนือ คนรอบข้างเราแสดงปฏิกิริยาตอบสนองออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ คุณกำลังจะไปยังสถานที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของศัตรูของคุณ มันอันตรายอย่างยิ่ง และแตกต่างจากการไปกรุงมอสโกอย่างสิ้นเชิง ที่นั่นไม่มีสถานทูตตะวันตกหรือสถานทูตเกาหลีใต้อยู่ ไม่มีการป้องกันใดๆ ไม่ว่าในจดหมายเชิญจะเขียนว่าอะไรก็ตาม ไม่มีทางที่คิมอินซองจะอนุญาตให้คุณเดินทางเข้าไปได้ เว้นเสียแต่ว่าเขาวางแผนที่จะให้คุณอยู่ที่นั่นตลอดไป ถึงแม้จะพูดออกมาด้วยความห่วงกังวลถึงความปลอดภัยของเรา แต่คำพูดเช่นนั้น ชักจูงให้เรายึดติดอยู่กับความรู้สึกส่วนตัวและความกลัวของเราถึงอย่างไรก็ตาม เรารู้ว่าเราต้องให้อภัยคิมอินซองผู้นำเกาหลีเหนืออย่างแท้จริง และสวมกอดเขาด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไข ไม่ว่าจะเสี่ยงสักเพียงใดก็ตาม เราคิดว่ามันเหมือนกันกับที่ยาโคบได้มอบทุกสิ่งที่เขามีเสี่ยงด้วยชีวิต เพื่อไปพบกับเอซาวพี่ชายของเขาที่ตั้งใจจะฆ่าเขา หลังจากอดทนกับความยากลำบากอย่างสุดจะพรรณนาเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ในขณะที่ยังคงอุทิศทุ่มเทต่อพี่ชายที่เกลียดชังเขาอย่างจริงใจ ยาโคบได้รับปัญญาแห่งสวรรค์ที่จำเป็นต่อการเอาชนะหัวใจของเอซาว การจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นเพื่อนนั้นเป็นไปไม่ได้เลย หากปราศจากหัวใจของพ่อแม่ที่จริงใจ สองสามวันต่อมา ด้วยจิตใจที่ชัดเจน และหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันของเรา ฉันและสามีพร้อมกับสมาชิกจำนวนหนึ่งได้บินไปปักกิ่ง ขณะที่เรานั่งอยู่ในห้องรับรองของสนามบินที่ปักกิ่ง ตัวแทนของเกาหลีเหนือคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และยื่นคำเชิญอย่างเป็นทางการให้กับเรา เอกสารดังกล่าวมีตราประทับอย่างเป็นทางการของเปียงยาง ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน คณะของเราเดินทางไปเกาหลีเหนือด้วยเครื่องบินพิเศษ เจ เอส สองร้อยสิบห้า ของสายการบินโชซอนที่ประธานคิมส่งมา เพื่อให้สิทธิพิเศษแก่เรา เครื่องบินลำนี้ได้บินข้ามจองจูบ้านเกิดของสามีของฉัน ก่อนที่จะลงจอดที่เปียงยาง ขณะที่เครื่องบินบินผ่านจังหวัดเพียงอัน ซึ่งเป็นจังหวัดที่ทั้งสามีและฉันเกิด เรามองลงไปยังแม่น้ำชองชอน ที่เราทั้งคู่เคยเล่นน้ำที่นี่ในสมัยเป็นเด็ก ฉันรู้สึกราวกับว่าฉันสามารถเอื้อมมือลงไปสัมผัสระลอกคลื่นสีน้ำเงินของแม่น้ำนั้นได้ แม่น้ำนั้นไหลอย่างสงบตลอดช่วงเวลากว่าสี่ทศวรรษอันเศร้าโศก นับตั้งแต่ดินแดนของเราถูกตัดขาดออกจากกัน โดยไร้ความยั้งคิดหรือไม่ ความหนาวเย็นของลมแห่งฤดูหนาวที่เรารู้สึกได้ เมื่อเราลงจากเครื่องบินที่ท่าอากาศยานนานาชาติเปียงยางซูนัน ก็หายไปเมื่อเราได้รับการสวมกอดจากญาติของสามีของฉัน แน่นอนพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นคุณย่าคุณยายและคุณปู่คุณตากันแล้ว พวกเขาคว้ามือเราไปกุมเอาไว้และร่ำไห้ น้ำตาที่หลั่งออกมาราวทั้งน้ำตกไหลพรั่งพรูในหัวใจของฉัน และฉันมั่นใจว่าสามีของฉันก็เช่นกัน แต่ฉันกัดริมฝีปากและกลั้นมันเอาไว้ เรามอบชีวิตของเราต่อการเสี่ยงภัยในครั้งนี้ เพื่อพ่อแม่แห่งสวรรค์และโลก ไม่ใช่ เพื่อความสุขส่วนตัวของญาติพี่น้องของเรา หรือของตัวเราเอง จะมีการเดินทางในโอกาสหน้า เพื่อความมุ่งหมายนั้น เราสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กันและกัน โดยการกระทำแต่ความดี ที่ผลแห่งความดีจะย้อนกลับคืนสู่เราในภายหลัง เราพักที่พีโอนีเกตฮอน และในวันรุ่งขึ้นตามประเพณีในตลอดชีวิตของเรา เราตื่นขึ้นในตอนเช้าตรู่และอธิษฐาน หากมีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องพักของเรา คำอธิษฐานทั้งหมดที่ร่ำให้เพื่อการรวมเป็นหนึ่งของคาบสมุทรเกาหลี ก็จะถูกบันทึกไว้ในวันนั้น และวันถัดไปเราได้รับการนำเที่ยวในกรุงเปียงยาง การพบปะกับกลุ่มผู้นำรัฐบาลเกาหลีเหนือที่สำคัญ ที่อาคารรัฐสภามันซูแดในวันที่สามของการพำนักของเรา ได้กลายเป็นตำนานในเกาหลีเหนือ ฉันและสามีรู้ดีว่า การพูดเพื่อพระผู้เป็นเจ้า และต่อต้านอุดมการณ์จูเซ ของรัฐบาลในเกาหลีเหนือ อาจเป็นเหตุให้ต้องโทษประหารชีวิต แต่เราตั้งใจที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อสันติภาพและการรวมเป็นหนึ่ง ขอให้มีการบันทึก คุณพ่อมูนยืนอยู่ในใจกลางเกาหลีเหนือ และได้ประณามอุดมการณ์ความคิดจูเช และอาณาจักรจูเช ท่านพูดเสียงดังและชัดเจนว่า
การรวมเป็นหนึ่งระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ บนพื้นฐานของแนวความคิดจูเชของประธานคิมอินซอง เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างสันติ และเกาหลีสามารถกลายเป็นประเทศที่สามารถนำโลกทั้งหมดได้ โดยผ่านอุดมการณ์ที่มีพระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลาง และความคิดพระผู้เป็นเจ้านิยมของการเคลื่อนไหวเพื่อความสามัคคีเท่านั้น
นอกจากนี้ คุณพ่อยังได้ปฏิเสธคำโฆษณาชวนเชื่อของพวกเขาว่าสงครามเกาหลีเริ่มต้นจากการที่ฝ่ายใต้โจมตีฝ่ายเหนือ ในตอนท้ายของการพูดของท่าน คุณพ่อมูนเตือนพวกเขาว่า
คุณเรียกตัวเองว่าผู้นำได้อย่างไร ในเมื่อคุณยังไม่สามารถแม้กระทั่งจะควบคุมอวัยวะเพศของคุณเองได้
ชาวเกาหลีเหนือตกตะลึงกันทั่วหน้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของพวกเขา คอยสัญญาณให้เข้ามาพร้อมกับปืน แม้ว่าพวกเขาจะรู้ในระดับหนึ่งว่า คุณพ่อมูนกำลังวางแผนที่จะพูดอะไร แต่สมาชิกที่ติดตามมากับเราต่างกลัวเป็นอย่างมาก ฉันได้เดินทางไปทั่วโลกกับสามีของฉัน และเราได้พบกับผู้นำของหลายประเทศ แต่ไม่มีที่ไหนเลยที่เราจะรักษาความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างกล้าหาญ และการตัดสินใจที่แน่วแน่จริงจัง เทียบได้กับวันนั้นในเปียงยาง คำปราศัยของคุณพ่อมูนเกินกำหนดการสำหรับมื้อกลางวันไปมาก และทุกคนก็ทานอาหารที่โต๊ะแยกกันอย่างเงียบๆ หลายคนคิดว่าโอกาสในการพบกับประธานคิมนั้นสูญสิ้นไปแล้ว สามีของฉันบอกว่ามันไม่สำคัญ เขาได้พูดในสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะมาพูดแล้ว ในวันที่หก ประธานคิมได้ส่งเฮลิคอปเตอร์มาสองลำ เพื่อพาเราไปยังจองจูบ้านเกิดของคุณพ่อมูน ตามที่ประธานคิมได้สั่งการ เจ้าหน้าที่ทางหลวงได้ปูถนนเล็กๆมุ่งไปยังบ้านในวัยเด็กของสามีของฉัน จัดเตรียมแผ่นป้ายหลุมฝังศพที่สง่างามสมเกียรติ และปลูกสนามหญ้าที่หลุมศพของพ่อแม่ของท่าน พวกเขายังวาดภาพและตกแต่งบ้านที่คุณพ่อมูนถือกำเนิด และฉาบทรายบนพื้นดิน และสนามหญ้า เราไปเยี่ยมสุสานพ่อแม่ของสามีของฉันและถวายดอกไม้ ฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในทิศทางของอันจูบ้านเกิดของฉันที่อยู่ห่างออกไปสิบแปดไมล์ บ้านหลังเก่าที่เคยโอบกอดฉันอย่างอบอุ่นยังคงอยู่ที่นั่นไหมนะ ทุกวันนี้ยังมีข้าวโพดปลูกอยู่ในสวนหลังบ้านไหมนะ หลุมศพของคุณตาของฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยากรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ฉันก็เก็บมันไว้ข้างใน เราได้มาพบกับประธานคิมอินซองในนามของพ่อแม่แห่งสวรรค์ และเพื่อกำหนดอนาคตของบ้านเกิดของเรา เรามาเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและโลก ฉันไม่สามารถที่จะปล่อยใจไปกับความรู้สึกส่วนตัวของตนเอง จากการหวนคิดถึงอดีตเหล่านั้น ฉันอยู่ที่นั่นเพื่อว่าวันเวลาจะมาถึงที่ชาวเกาหลีและประชาชนทุกคน จะมีอิสรภาพในการไปเยี่ยมเยือนบ้านเกิดของพวกเขา ในท้ายที่สุดเราได้พบกับประธานคิม ซึ่งเป็นวันที่เจ็ด ขณะที่เราเข้าไปยังไวท์สโตนบ้านพักของประธานาธิบดีในเขตมาจร จังหวัดฮัมกยองเหนือเขากำลังรอเราอยู่ โดยไม่คำนึงถึงพิธีรีตรอง สามีของฉันทักทายประธานคิมราวกับว่า พวกเขาเป็นเพื่อนเก่า และประธานคิมตอบสนอง และทุกคนต่างก็ถอนหายใจในขณะที่ทั้งสองสวมกอดกันอย่างมีความสุข ประธานคิมมองฉันในชุดประเพณีเกาหลี และให้การต้อนรับอย่างสุภาพ
รูปภาพประกอบ พบกับคิมอินซองผู้นำของประเทศเกาหลีเหนือ หก ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณพ่อและคุณแม่มูนได้ไปเยือนเกาหลีเหนือ และพำนักอยู่ที่นั่นเป็นเวลา แปด วัน
กิจกรรมลำดับแรกคือการรับประทานอาหารกลางวัน และในขณะที่เราทานอาหารเราเริ่มการสนทนา โดยแบ่งปันการพูดคุยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เช่นการล่าสัตว์และการตกปลา คุณพ่อมูลและฉันค่อยๆแนะนำกิจกรรมที่ทำอยู่ในปัจจุบันของเรา รวมถึงมหกรรมวัฒนธรรมและกีฬาโลกที่วางแผนจะจัดในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ เมื่อได้ยินว่าจะมีพิธีรับพรมงคลสมรสให้กับคู่รักสามหมื่นคู่จากทั่วโลก รวมอยู่ในมหกรรมนั้นด้วย ประธานคิมจึงเสนอชายหาดเมียงซาซิมนีในเขตวอนซานที่สวยงามของเกาหลีเหนือ ซึ่งมีต้นกุหลาบที่สวยงามเป็นสถานที่จัดงาน เขายังสัญญาว่าจะเปิดท่าเรือวอนซานเพื่อที่จะนำคู่สมรสทั้งหมดไปยังสถานที่จัดงานนั้น ทันใดนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้พูดถึง การสนทนาเป็นไปอย่างมีชีวิตชีวา และต่อเนื่องไปเกินกว่าที่กำหนดไว้ สามีของฉันสวมกอดศัตรูของเขา ผู้ที่ซึ่งเขาเตรียมการมานานนับหลายสิบปีเพื่อพบกัน ด้วยความรักที่ลึกซึ้งและจริงจัง ประธานคิมประทับใจในความจริงใจของเรา และยอมรับข้อเสนอของเราด้วยท่าทีที่ร่าเริงเบิกบานตลอดช่วงเวลาที่พบกัน ในเวลานั้น แขกผู้มาเยือนจากโลกเสรีได้ไปเยือนเกาหลีเหนือโดยการเสี่ยงด้วยชีวิตของพวกเขา คอมมิวนิสต์เกลียดชังศาสนา และฉันกับสามีเป็นผู้ร่วมก่อตั้งศาสนา นอกจากนั้นเรายังเป็นผู้นำของการเคลื่อนไหวระดับโลกเพื่อยุติลัทธิคอมมิวนิสต์ การเดินทางไปเกาหลีเหนือของเรา ไม่ได้ไปเพื่อผลประโยชน์ในการร่วมทุนทางเศรษฐกิจ เราไม่ได้ไปด้วยแรงจูงใจที่แอบแฝงหรือแสร้งทำเป็นสนใจผลประโยชน์ของเกาหลีเหนือ ในขณะที่แท้จริงแล้วเราอยู่ที่นั่นเพื่อผลประโยชน์ของเราเอง นั่นเป็นเรื่องปกติของโลกการเมือง แต่สิ่งนั้นไม่ได้มีอยู่ในความคิดของเราเลย แต่เพื่อประโยชน์ตามเจตจำนงแห่งแผนงานของพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง เราไปที่นั่นด้วยหัวใจของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เพื่อให้แสงสว่างและสวมกอดผู้นำคอมมิวนิสต์ด้วยความรัก และเปิดหนทางสู่การรวมเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง เราเข้าไปยังดินแดนแห่งนั้นด้วยความไว้วางใจในพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น และได้ให้คำชี้นำกับผู้นำสูงสุดของเขาให้รับพระบัญชาจากสวรรค์ ขณะที่อยู่ในเกาหลีเหนือ แม้ว่าเราจะได้รับเกียรติในฐานะแขกของรัฐ แต่เราก็ไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ เพราะรู้ว่ามีหลายพันครอบครัวที่ต้องแยกจากกัน และโหยหาซึ่งกันและกัน เพราะเกาหลียังไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่หลับในทุกค่ำคืน พยายามหาหนทางที่จะเชื่อมโยงโชคลาภแห่งสวรรค์ไปยังสถานที่นั้น โดยผ่านการอธิษฐานด้วยความรู้สึกจากใจของเรา เราใช้เวลาในแต่ละค่ำคืนนั้น ในการถวายตัวเราต่อพระผู้เป็นเจ้า เพื่อประโยชน์ในการรวมเป็นหนึ่งของคาบสมุทรเกาหลี การเจรจาทางการเมือง และการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ จะเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความรักที่แท้จริงของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ด้วยการให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ การพูดคุยของเรากับประธานคิมได้เปิดบทใหม่สำหรับการรวมเป็นหนึ่งของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันคิดไตร่ตรองแล้วเห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ลัทธิคอมมิวนิสต์มาถึงจุดสูงสุด ที่สามีและฉันเสี่ยงชีวิตไปยังมอสโกและเปียงยาง ด้วยจิตใจที่เบิกบานในฐานะตัวแทนของโลกเสรี เราสวมกอดศัตรูที่เคยข่มเหงเราอย่างรุนแรง ด้วยการทำเช่นนั้น พวกเขารู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ และเราสามารถปรองดองกันได้อีกครั้ง ดังนั้นเราจึงได้วางรากฐานสำหรับการรวมเป็นหนึ่งและสันติภาพ เราไปที่เกาหลีเหนือไม่ใช่ เพื่อจะไปรับบางสิ่ง แต่ไปเพื่อมอบรักแท้ที่แท้จริง เพื่อผลประโยชน์ของพระผู้เป็นเจ้า สามีและฉันได้ให้อภัยให้กับผู้ที่ไม่สามารถให้อภัยได้ เพื่อผลประโยชน์ต่อมนุษยชาติ เรารักผู้ที่ไม่อาจรักได้ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ แปด วันของเราได้ไม่นาน นายกรัฐมนตรีของเกาหลีเหนือยอนฮอยองมุก ได้นำคณะไปยังกรุงโซลและลงนาม ในแถลงการร่วมว่าด้วยการยกเลิกนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีกับรัฐบาลเกาหลีใต้ ในอีกไม่กี่เดือนต่อมา การเคลื่อนไหวของเราได้จัดตั้งบริษัทอุตสาหกรรม โรงงานเพียงวามอเตอร์ ตลอดจนโรงแรมโบตงริเวอร์ และศูนย์สันติภาพโลกขึ้นในเปียงยาง ทั้งหมดเพื่อเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการรวมเป็นหนึ่ง หลังจากนั้นเมล็ดพันธุ์ที่สามีและฉันปลูกไว้ในเวลานั้นก็ออกดอกออกผล โดยประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้ไปเยือนเกาหลีเหนือ เพื่อหารือเกี่ยวกับเส้นทางสู่การรวมเป็นหนึ่งกัน บนรากฐานดังกล่าว หน่อแห่งสันติภาพและการรวมเป็นหนึ่งกำลังเติบโตขึ้น เมื่อหน่อเหล่านั้นเติบโตเต็มที่ คำอธิษฐานอย่างจริงจังที่สามีและฉันได้ถวายไว้ เพื่อการรวมเป็นหนึ่งของเกาหลีจะถูกจดจำไว้ตราบนิรันดร์ หลังจากการพบกับประธานาธิบดีกอร์บาชอฟและประธานคิมสามีและฉันได้วางแผนงานในขั้นต่อไป เราจินตนาการภาพการก่อตั้งองค์กรที่มีพระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลาง ซึ่งจะเติมเต็มสุญญากาศที่จะเกิดขึ้นจากการล่มสลายของลัทธิคอมมิวนิสต์ และเตรียมพร้อมในการสร้างสันติภาพที่มีประสิทธิผล การคุกคามที่รุนแรงของกองกำลังทหารคอมมิวนิสต์กำลังจางหายไป การปฏิรูปความเชื่อทางศาสนาและศีลธรรมในครอบครัว เปรียบเสมือนภูเขาลูกต่อไปที่ต้องปีนข้ามไป
รูปภาพประกอบ การเปิดสู่สันติภาพโลกในกรุงเปียงยาง สร้างโดยการเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคี ห้า สิงหาคม สองพันเจ็ด
มันใช้เวลากว่า ห้าสิบ ปี ในการกวาดล้างลัทธิคอมมิวนิสต์ระหว่างประเทศลงถังขยะแห่งประวัติศาสตร์ แต่ความเสื่อมโทรมของศาสนาและชีวิตครอบครัว เป็นเรื่องละเอียดอ่อนยิ่งกว่า ดังนั้นจึงเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่า ผู้นำศาสนาได้รับพันธกิจจากพระผู้เป็นเจ้า ให้ชี้นำทางผู้คนให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบ แต่อิทธิพลของศาสนาในยุคปัจจุบันได้เสื่อมถอยลง ความท้าทายของเราตอนนี้ กลับกลายเป็นการฟื้นฟูความศรัทธาทางศาสนากลับคืนมา เป็นดังเข็มทิศของสังคม ด้วยเหตุนี้เราจึงเพิ่มการทุ่มเทของเรา ในการนำผู้นำทางศาสนาให้มองไปเหนือ ขอบเขตจำกัดของพวกเขา เพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างศาสนา และทำงานร่วมกันบนพื้นฐานค่านิยม ที่มีพระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลางร่วมกันในระดับสากล คุณค่าเหล่านี้เป็นคุณค่าที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ที่เราเรียกร้องให้บรรดานักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อ และผู้นำทางการเมืองออกมาทำงาน สังคมที่เข้มแข็งของทุกเชื้อชาติ ประเทศและศาสนา เกิดขึ้นบนรากฐานของคุณธรรม และจริยธรรม ซึ่งเกิดขึ้นบนรากฐานของความรักของพระผู้เป็นเจ้าระหว่างสามีภรรยา พ่อแม่และลูกตามลำดับ ความรักของพระผู้เป็นเจ้าในครอบครัวนี้ เป็นแหล่งของคุณค่าที่สมบูรณ์ คุณค่าที่ทุกศาสนาแบ่งปัน และสอนกันในระดับสากล เราได้ให้แรงบันดาลใจกับผู้นำแห่งความศรัทธา ในการทำงานร่วมกัน และสอนเกี่ยวกับคุณค่าร่วมกันในระดับสากลเหล่านี้ แท้จริงแล้ว เราได้ทุ่มเททรัพยากรของการเคลื่อนไหวของเรา ไปที่เรื่องนี้มากกว่าการเติบโตของโบสถ์ของเรา วิสัยทัศน์ของเราได้นำผู้นำศาสนาและผู้นำรัฐบาลมาเข้าร่วมกัน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่จุดมุ่งหมายร่วมแห่งสันติภาพและเสรีภาพที่แท้จริง บุคคลที่มีชื่อเสียงจากทุกสาขาอาชีพที่เข้าใจต่อเป้าประสงค์ของเราได้กลายมาเป็นทูตสันติภาพ โดยผ่านการทำงานของสหพันธ์เพื่อสันติภาพโลก และสหพันธ์นานาศาสนาเพื่อสันติภาพโลก เริ่มตั้งแต่ปี สองพันเอ็ด ในเกาหลี กิจกรรมของทูตสันติภาพเหล่านี้แผ่ขยายออกไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ทูตสันติภาพใน หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์นี้ ได้วางรากฐานของสันติภาพที่แท้จริง ผ่านการดำเนินโครงการในหลากหลายสาขา ในที่ที่มีความขัดแย้ง ในที่ที่ความยากจนเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา ในที่ที่ไม่ยอมรับศาสนา ที่ที่ผู้คนขาดการดูแลทางการแพทย์ที่เพียงพอ บรรดาทูตสันติภาพได้บรรเทาความทุกข์ของพวกเขา และช่วยเหลือพวกเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากนั้น เราได้ก่อตั้งองค์กรที่เป็นดังร่ม นั่นคือสหพันธ์สันติภาพสากล อย่างเป็นทางการณลินคอล์นเซ็นเตอร์ในนครนิวยอร์กในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้า หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันและสามีได้เริ่มออกเดินทางไปยัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ เพื่อพบกับทูตเพื่อสันติภาพ และก่อตั้งสาขาของสหพันธ์สันติภาพสากลระดับประเทศ สหพันธ์สันติภาพสากลได้นำผู้คนและองค์กรต่างๆจากทั่วโลกมารวมเข้าด้วยกัน โดยผ่านโครงการต่างๆที่สนับสนุนการสร้างโลกแห่งสันติภาพที่แท้จริงให้เกิดขึ้น ในปัจจุบัน สหพันธ์สันติภาพสากลเป็นองค์กรพัฒนาเอกชน ในสถานะที่เป็นที่ปรึกษาทั่วไปของคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ อีโคโซก ที่ซึ่งตัวแทนขององค์กรทำงานด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ในฐานะพลเมืองโลกผู้รักสันติภาพ